วันนี้เราจะมากินซูชิที่แมคโดนัลล์นะคะ อยู่อนุสาวรีย์แล้วก็มีชานมไข่มุก มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ แล้ว teacher รัตดาวันกำลังยืนซื้อเฟรนช์ฟรายอยู่นะคะ ซูชิของเราน่ากินมากเลยนะคะ มีทูน่า ปูอัดนะคะ มีกุ้งนะคะ แซลมอนกินไปแล้วนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ น่ากินมาก เห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลย ขออภัยในความเสียงซูซ่าด้วยนะคะ ฝนจะตกแล้วก็คนเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปตั้งนานแล้ว กด stop หยุด ก็เลยค้างไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราถ่ายใหม่เนาะอีกรอบนี่นะคะ ขออนุญาต ตั้งตรงแก้วน้ำ
อร่อยยั่วๆจ้า
อร่อยไหมคะ ตอนนี้เราก็ ขอเช็ดชู่ teacher ว่าไง
มันไม่รับสาย
เมื่อกี้มันทักมา
เออ
บอกว่าอะไรชัดจะตุจักอะไร อยู่แต่จะตุจัก
อืมฮัลโหลค่ะครูอ๋อ
อร่อยมากค่ะ
teacher อยู่อยู่ไหน
ตอนนี้ teacher คุณ
หมอชิด เรากินปลาหมึกแดงๆอะอะไร
teacher คุณกำลังโทรหา teacher อยู่นะคะ
อืมอ่าอนุสาวรีย์
เราจะกินซูชิอีกหนึ่งคำยั่วๆนะจ๊ะปลาหมึกจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะน่ากินไหมจ๊ะใส่ซอสนิดนึงเนาะกินไหมซูชิอะ
โอเคโอเคฉันจะกินอันแดงนั่นน่ะ
อันนี้เหรออ่ะ
ป้อนได้ไหม
เฮ้ยครูกุลเอาไปแล้วค่ะหนึ่งชิ้น
อ่ะโอเคโอเคพี่เธอนี่เธอบอกว่าสิบนาทีได้ไหม
คุณเอาไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังรอ teacher ฟิลิกอยู่นะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งคำ
ฟิลโลฟิลโล อ๋อเหรอค่ะครู
อืม
เมื่อ
อร่อยมากค่ะ
เห็นแล้วค่ะพอดีเมื่อกี้ติดสายไอ้ teacher ฝรั่ง
พร้อมกับชานมไข่มุก
เดี๋ยวหนูรีบไปกลับ เดี๋ยวหนูรีบกลับไปโอนให้ค่ะเอาส่งให้ค่ะครู
ขออภัยนะคะถ้า เสียงเสียงเบาเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์
ขอบคุณค่ะ เห็นละ เห็นแล้วหนูต้องซื้อเสื้อนะครู
แล้วคนก็เยอะ
สีเหลืองเสื้อเสื้อชมพูไม่ใช่หนูหรอกเสื้อชมพูเสื้อเขียวเสื้อสีแสดแล้วก็เสื้อสีฟ้า
ข้างนอกก็ฝนตก ใช่ค่ะ
เสื้ออยู่นี่สองร้อยห้าสิบ
อร่อยมาก หิวยังไม่ได้กินข้าวเช้า
พอดีหนูโทรไปหาแม่หนูไม่ติดด้วย ฝนตกแน่
เราอยู่ที่ร้านแม็กค่ะ เอาอีกไหม
ๆอ๋อโอเคค่ะครู
อิ่ม อ่ะกินได้เลย
มีมีค่ะ เห็นแล้วค่ะครูขอบคุณค่ะ
แล้วของหนูอ่ะให้ส่งมาเหรอ
อะไร
เอกสารหนูอ่ะ อ่ะพี่กุลกิน
เออดิฉัน มันเอาแต่ไว้แต่แบบ
เอาทูน่าก็อร่อยนะ
ฉันเข้ากรุงเทพแล้ว
ทำไม
ฉันดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจเรื่อง
เขาถามว่าแจ้งออกจากโรงเรียนนั้นแจ้งแล้วค่ะ
จังเหรอ <laughs> อร่อยมากค่ะ
บอกว่าแล้วน้องคนนั้น อีกคนหนึ่งอ่ะ ออกแล้วเหรอออกแล้วค่ะอาจารย์ออกทำไม ก็เหนื่อยเวรรถค่ะ
<laughs>
เอาน้ำฉันจะกินน้ำ
แป๊บนึงนะคะ แป๊บตี้ไม่มีหลอดเหรอไม่เอาหลอดมา
refill
เอารีวิว งั้นก็ไปเติมอีก ขอกินด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย